สวัสดีค่ะ
น่าเอ็นดูน้องเดมี่ ออกอาการเขินใหม่-เต๋อจนเอาหน้ามุดหมอน ซุปตาร์ตัวน้อยขวัญใจของพี่ป้าน้าอาทั่วทั้งประเทศ น้องเดมี่ ลูกสาวของคุณแม่ลิเดีย ศรัณย์รัชต์ กับคุณพ่อแมทธิว ดีน บอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นเรื่อยๆ จนทำเอาตกหลุมรักหนักมาก แถมยังฉายแววสวยได้คุณแม่มาเต็มๆ ล่าสุดน้องเดมี่ได้มีโอกาสเจอใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์ ทำเอาออกอาการเขินหนักมาก จนทำเอาหน้ามุดหมอนแถมมีช็อตแคะจมูกด้วย จนพี่ๆแฟนคลับอดแซวไม่ไหว โดยคุณแม่ลิเดียได้เผยคลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า อาการเขินมุดหมอน น้องเดมี่สร้างตำนานได้ทุกงานเลยค่ะ มีมีมตลกๆให้ได้ขำอยู่ตลอด
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ